ก็สวัสดีครับผม วันนี้พามาชม บิ๊กเอ็ม นะครับ บิ๊กเอ็ม ในตำนานครับผม นี่นะครับ พรีเมียม พรีเมียมแคป สภาพแห้งๆครับ ไม่เคยทำสีครับผม นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆโรงงานครับผม ผุน้อยครับ รถหลายปีแล้ว ดูแชสซีครับ ไม่ผุเลยนะครับ รุ่นนี้เขาจะชอบผุ ตรงนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่ผุครับ ยังสภาพดีมากครับ ดูกระบะครับผม กระบะก็ เดิมๆเลยนะครับ มีผุตรงฝาท้ายครับผม ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ แห้งๆเลยนะครับ สติกเกอร์ยังเดิมครับผม นี่ครับ แท็กซี่ฝั่งนี้ก็ ไม่ผุนะครับ แท็กซี่ยังดีครับผม นี่ภายในนะครับ พวงมาลัยเทาเยอร์ นี่จะเป็นสภาพพวงมาลัยนะครับผม ประตู บิ๊กเอ็ม มันจะชอบผูตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่จะมีรอยสนิมกิน นะครับ ข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ แต่นี้แห้งๆครับ บอกว่าขาด นี่ครับผม มาชมเครื่องยนต์ครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง ที ดี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ ที ดี สองพันห้าร้อย เครื่องก็จะเยิ้มหน่อยนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ อันนี้ครับ รถที่ยังคงสภาพ ดีนะครับผม เป็นภายในครับผม แห้งๆเลยนะครับ สียังคงเป็นสีเดิมนะครับผม นี่ครับผม ไม่ผ่านการโป๊เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงครับ เสียงยังนิ่มนะครับผม บรรทุกก็ ยังดีนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม รอ รับชมคลิปต่อไปครับผม